ถนนสายหานโพเขาชัยสน ระหว่างสะพานห้วยไร่อ้อย ยาวไปทางอำเภอเขาชัยสนระยะทางรวม 7 กิโลเมตร ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทั้งสาย แม้ว่าถนนสายนี้จะเป็นถนนลาดยาง สาเหตุเพราะมีรถบรรทุกขนาดใหญ่น้ำหนักเกิน ใช้ถนนเส้นนี้ร่วมกันกับชาวบ้าน จึงทำให้เกิดหลุมยุบ
คนผมมาจากงานวัน
เป็นบ่อตามที่เห็น
ปูได้นะ
เออ
มาสามคนลูก
โดยนายพงษ์สิทธิ์ พริกบัญจา อายุ 31 ปีเล่าว่า เพิ่งกลับมาอยู่ที่บ้านได้ 3 เดือน โดยบ้านอยู่ติดถนน ตรงหน้าบ้านมีหลุมลึก ตนต้องวิ่งออกจากบ้านมาช่วยชาวบ้านที่เกิดอุบัติเหตุแล้ว 4 ครั้ง และได้ร้องขอเพื่อนบ้านอีกคนมาช่วยเทปูนถมหลุมเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำ
น้องเขาคนเด็กโรงเรียนได้นะตัวเย็นนี่แหละ
เออ
จำตาลุงเนี่ยอีปลัดเนี่ยนี่
เออ
แต่ก็ไหววัวอยู่ฮะตัวลุงนั้นไปเอาซอบไล่มาอุดไว้ถึงพออีกวันหนึ่ง นาก็มาลุงเมีย
และเมื่อ1 สัปดาห์ที่ผ่านมานางพรรณกรแสงจันทร์อายุ 37 ปี เธอบอกว่าเธอใช้ถนนเส้นนี้ในการเดินทางจากบ้านไปส่งลูกที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา และเดินเข้าตัวอำเภอเขาชัยสนเพื่อติดต่อราชการ เธอขับรถจักรยานยนต์ลงหลุม จนรถเกิดอุบัติเหตุ ตกไปในคูริมทาง เธอได้รับบาดเจ็บไหปลาร้าหลุด ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ และไม่ใช่เธอเพียงรายเดียวที่เกิดอุบัติเหตุเพื่อนบ้านและผู้สัญจรไปมาก็เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งไม่เว้นแต่ละวัน
ก็อยากจะขอ อนุเคราะห์นะคะ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ คือไม่อยากให้ท่านแก้ไขโดยการปะโปะ แล้วนะคะ คืออยากให้แก้ปัญหาโดยการที่ว่ารื้อถนนแล้วก็ลาดยาง เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
ทางด้านนายพานุมาตร รัตนอุบล ปลัดอบจ.พัทลุงกล่าวว่า ตอนนี้อบจ.รับทราบปัญหาแล้วที่ผ่านมาในปี 2567 อบจ.ก็ได้ปรับปรุงไปช่วงหนึ่ง ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ที่เหลือที่เป็นปัญหาอยู่ที่ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร ซึ่งภายในสัปดาห์หน้าจะเข้าซ่อมแซมเพื่อแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านก่อนในเบื้องต้น
ทีนี้ในแผนระยะยาวเนี่ย ปี 69 นะครับเราก็ได้เข้าแผนและก็ เสนอโครงการนะเพื่อขอรับเงินอุดหนุนจากสำนักงบประมาณนะครับในสัดส่วนที่อบจ.พัทลุงจะได้รับเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับก็ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรก็คาดว่าจะตลอดสายถนนเส้นนี้นะครับก็คิดว่าจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางเส้นนี้ ได้อย่างยั่งยืนนะครับ